เปิดตำนาน กาโลคสติภูตานิ กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมันเอง เรื่องนี้จากอมรนา สารานุกรมแห่งความตาย ได้เล่าว่า เพื่อนของฉันเป็นคนรักสัตว์มาก คืนหนึ่งหลังจากที่ไปทานอาหารค่ำที่บ้าน เพื่อนของฉันคนนี้ได้อาสาขับรถมาส่งฉันที่บ้าน ในขณะที่เรากำลังขับรถไปบนถนนเส้นเปี่ยวที่ทั้งสองข้างทางเต็มไปด้วยป่า อยู่ๆสุนัขขนาดใหญ่สีดำตัวหนึ่งก็วิ่งตัดหน้ารถอย่างกระทันหัน เขาไม่มีเวลาให้ตัดสินใจให้หักเลี้ยว เลยชนร่างนั้นเข้าไปอย่างจัง ด้วยความตกใจและเป็นคนรักสัตว์ เขาจึงรีบจอดรถแล้วลงไปดูว่ามันเป็นอะไรมากหรือเปล่า และในจังหวะนั้นที่เขาก้าวลงจากรถ ฉันนั่งอยู่บนที่นั่งข้างคนขับ และกำลังมองเหตุการณ์จากกระจกมองหลังของรถ เห็นบางอย่างที่ทำให้ไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเอง สุนัขตัวนั้นลุกขึ้นจากพื้นถนนที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 15 เมตร ทางด้านหลังของรถอย่างช้าๆ ก่อนที่มันจะลุกยืนสองขาแล้ววิ่งหนีเข้าไปในป่าด้านหลังของรถอย่างรวดเร็ว ฉันรีบเปิดประตูรถออกไปแล้วตะโกนเรียก ขอร้องให้เพื่อนที่กำลังเดินไปตรงจุดที่สุนัขเคยนอนอยู่กลับขึ้นรถให้ทันที